เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆเดิมๆท่านผู้ชมเลือกใช้งานเลือกซื้อกันนะครับคันนี้ Honda Civic Dimension สภาพดีครับเดิมๆเลยบอดี้ดีเดิมบาง ไม่มีชนหนัก เครื่อง วีเทค นะครับห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆเช่นกันนะมีฝุ่นเกาะบ้างครับเข้าคาแคร์หน่อยก็สวย คานหน้าบางๆไม่มีชนหนักหน้าเดิมท้ายเดิมครับ ราคาถูกด้วย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนั่นเอง ขับดีวิ่งดีนะครับพิกัดดูรถอยู่ปทุมสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในเบาะหนังครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสเลยนะครับ ตะเข็บซอกมุมเดิมๆครับบอดี้ดีไม่มีชนหนัก สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับคุ้มค่าแน่นอน สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ